สำหรับคอนเซปต์ของ Vios Gen 1 Minor Change คันนี้นะครับผมในราคา 99,000 บาท ในตลาดมีถูกกว่านี้ แต่ลองดูสิ่งที่ผมทำก่อน มั่นใจว่าลูกค้าจะต้องประทับใจแน่นอน สวัสดีครับ ภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมเต็นท์ผมวันนี้คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับ ลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอเว้นทุกตัวนะครับ ช่องทางติดต่อขึ้นให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการผลิตภัณฑ์ในการทำ car spa นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ในการดูแลรักษารถเฉพาะรุ่นนะครับ ผมได้ทำการเลือกร้านจากแอปพลิเคชัน Shopee มาปักตะกร้าไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับร้านที่ผมเลือกมา ส่วนหนึ่งเป็นร้านที่ผมใช้จริง และอีกส่วนหนึ่งเป็นร้านที่ใช้โค้ดได้คุ้มค่าคุ้มราคา และด้านข้างผมคันนี้คือ Vios Gen 1 นะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่าโฉม Britney นะครับเนื่องจากว่าสมัยนั้นเนี่ย Britney Spears เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นะครับเป็นโฉมที่ได้ขึ้นชื่อว่าขายดีที่สุดขับดีมากๆ ทนมากๆนะครับผมต้องบอกว่ารุ่นนี้สเปคนี้นะครับผมจริง ๆ แล้วเราว่ากันตามหลักนะ Gen 1 ขับดีกว่า Gen 2 นะครับในแง่ของ feeling การขับขี่นะครับเพียงแต่ว่าหน้าตาก็นั่นแหละด้วยกาลเวลาผ่านไปนะครับก็อาจจะไม่เข้าทันยุคทันสมัยแล้ว แต่ก็ยังคงดูดีอยู่นะครับผมคันนี้บอกก่อนว่าเป็นรถของเพื่อนผมเองนะครับผมเอามาปั้นจากรถเดิมๆที่จอดอยู่หน้าบ้านที่ขับไม่ได้นะครับผมมาจนถึงวันนี้ที่พร้อมขายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทำสีทำสปาภายในยกเกียร์ให้ลูกใหม่เก็บช่วงล่างนะครับและอื่นๆอีกมากมาย มี story ให้ลูกค้าได้รับชมนะครับคันนี้ผมขออนุญาตขายในราคา 99,000 บาทสำหรับ Gen ปี 05 นะครับผมคันนี้เป็นปี 05 นะ ไม่ใช่ 06 นะต้องเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนนะครับ แต่ได้ดิสเบรก4ล้อแล้วเป็นไฟหน้าอย่างแท้นะครับ คือเป็นรุ่น Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคานี้ถ้าลูกค้าดูแต่ราคาแพงแน่นอน แต่ถ้าลูกค้าดูจาก story ลูกค้าจะรู้เลยว่าคันนี้ไม่แพง เพราะว่าผมเอาทำเอาคอนเทนต์ทำเอาเพื่อนฝูงจริงๆเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าตกใจว่าเอ๊ะทำไมทำขาดทุนแล้วยังกล้าขายอีกเป็นพ่อพระหรือไงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าถึงผมจะขาดทุนที่ตัวเลขนะครับ แต่เพื่อนผมเนี่ยได้พาไปจัดทริปใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยโอเคกำไรคือการท่องเที่ยวนะครับทำรถคือคอนเทนต์เลยละกัน เดี๋ยวไปชมในส่วนของ story กันก่อนแล้วเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันตอนท้ายคลิป วันนี้มาซื้อรถเพื่อนนะครับผมต้องบอกกันว่าคอนเซปต์รถคันนี้นะฮะคือชนทั้งคันนะครับผมแต่ไม่มีชนหนักเนาะเพราะว่าเพื่อนผมอ่ะแกซื้อไว้ให้พี่ผู้หญิงนะครับหัดขับรถริ้วรอยก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับผมคือเขาไม่ได้ชนหนักแต่ว่าจะเกี่ยวนี่เกี่ยวนั่นเกี่ยวนู่นนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับตาม step ว่า จะบอกว่าไงเดี๋ยวสุภาพสตรีหัดขับรถแล้วกันนะพูดแบบสุภาพแล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าข้างนอก ริ้วรอยทั้งคัน <laughs> ไม่มีตรงไหนไม่มีรอยเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยว detail ก็เดี๋ยวรอกุญแจแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคมาแล้วนะครับมาเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของรถเคยชนหนักไหมฮะ
ไม่เคยชนหนักเลยครับเฉียวเฉียวแต่คนชนทั้งคัน
แต่ช นหนัก <laughs> เครื่องยนต์เป็นไงบ้าง
เครื่องยนต์ออดแอด
<laughs> มีอะไรดีมากคันนี้ ถูกหวยบ่อย
ถูกหวยบ่อย
ถูกหวยบ่อยนะครับผมโอเคก็ คันนี้ก็การันตีได้ ไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะครับการันตีได้อย่างหนึ่งละนะครับเดี๋ยวว่ากัน <laughs> เดี๋ยวคุยราคาก่อนนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับภายในโอเคภายในสะอาดนะครับภายในสะอาดนะเป็นการรีวิวที่เรียวมากนะครับผมโอเคฮะก็อาจจะมีเลอะๆตามสไตล์รถใช้งานแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าดูดีนะถ้าเทียบกับอายุกับปีรถนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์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  เลขไมล์โชว์อยู่ 250,000 โลนะครับผม อ่ะแต่น่าจะจอดนานไปหน่อยเดี๋ยวเจอแจ็คพอตอยู่เดี๋ยวลองแก้ปัญหาดูว่าจะเอาออกไปยังไงนะครับผมโอเคครับ ก็วันนี้ไปซื้อเกียร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมคืออาการคันนี้จอดนานไปนิดนึงนะครับแล้วทีนี้เนี่ยประเมินกันแล้วว่า ถ้าซ่อมอะครับผมเราไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนก็เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนเกียร์เลยดีกว่านะครับผมนี่นะครับแต่ว่าเกียร์อันที่ได้มาเป็นของ Vios Gen 2 นะครับเผื่อใครจะซื้อจุดที่แตกต่างกันคงจะเป็นในเรื่องของตัวนี้นะครับที่จะต้องเปลี่ยนของเดิมมาใส่นะครับรวมถึงหูหิ้วเกียร์นะครับผม ของ Gen 1 น่าจะยึดตรงนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ของ Gen 2 เนี่ยยึดต่อจากตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยว แปลงนิดหน่อยนะครับผมไม่เกินความสามารถช่างไทยแน่นอนนะครับ ที่เลือกเกียร์ Vios Gen 2 ก็ได้เรื่องของความสดใหม่ของเกียร์ Vios Gen 2 เนี่ยมีมากกว่า Gen 1 นะครับผม อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผมคันนี้ก็ เดี๋ยวว่ากันนะฮะค่อยๆอัปเดตกันดูจากสภาพก็คือจอดมานานจริงๆนะครับก็เดี๋ยว วันปั้นดินให้เป็นดาวนะครับ เอารถมาฝากอู่ทำสีนะครับผมก็ที่คุยกับพี่ช่างคร่าวๆกันชนท้ายจะต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่าจุดอื่นก็ยังพอซ่อมแซมใช้งานได้นะครับผมก็เดี๋ยวน่าจะอยู่อู่สักพักนึงเลยนะครับสำหรับคันนี้นี่นะฮะ ทำสีเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากไปมาร่วมน่าจะ2เดือนนะจำไม่ได้แล้วอะครับนานมากนะครับคันนี้คือทำเต็มระบบเลยนะครับคือทำทั้งคันเนาะแล้วก็ที่แพงเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยปีของรถด้วยนะครับทำสีรถปียิ่งเก่าราคาจะยิ่งสูงนะครับแล้วก็ให้เขาแบบเคาะประตูฝั่งนี้ด้วยนะที่มันบุบไปผมจำไม่ได้ละนะครับผมรวมถึงผมให้เขาเก็บท้ายเพิ่มมาหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า น้ำอะครับพอเป็นรถสายจอดอะน้ำเข้าทางไฟท้ายพอเข้าทางไฟท้ายปุ๊บเนี่ยครับ มันเลยไปทำให้ในส่วนของอ่างยางอะไหล่อะครับมีสนิมบ้างเล็กน้อยนะครับแต่นี่เขาเก็บมาสวยเลยเขาเก็บเป็นสีด้านมาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นรูปแทนมาให้ดูนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปแทนมาให้ดูแล้วกันนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมแต่เดี๋ยว ติดไว้ก่อน <laughs> มีงานในคันอื่นทำอยู่นะครับผมโอเคครับ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
รีวิวโครงสร้างครับผมโอเคพรมซักเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าซักอาจจะไม่ได้เนียบมากนะครับคันนี้อาจจะมีคราบฝังลึกอยู่บ้างนะครับด้วยความบางของตัวพรมด้วยแล้วก็คราบฝังลึกเนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะครับคันนี้ยอมรับจากใจเลยว่าได้แค่ประมาณสัก 70% นะครับผมเนี่ยยังมีคราบฝังลึกบางจุดที่เอาไม่ออกจริงๆนะครับถ้าฉีดแรงกว่านี้ครับโอกาสที่พรมขาดอาจจะสูงเพราะว่าพรมรุ่นนี้ครับจะค่อนข้างบางนิดนึงนะครับเนี่ยบางมากเนี่ยนะนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีแผ่นซับด้านล่างนะครับผมให้ความนุ่มนวลนะฮะนี่แบบนี้ แต่ตัวเนื้อพรมอ่ะค่อนข้างบางนะครับผมโอเคพลาสติกแบ็คไลท์ทุกอย่างล้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมกุด้านท้ายรถนะครับแผงบังแดด คันนี้เดี๋ยวต้องให้ถ่ายนี่ให้ดูก่อนนะครับจะมีสนิมบริเวณเข็มขัดนิรภัยนิดนึงนะครับแล้วก็สนิมตัวนี้ครับเขาลามไปโดนตัวถังเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าที่ต้องเน้นเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวลูกค้าจะตกใจเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะมันเป็นสนิมที่มาจากเข็มขัดนิรภัยนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับอยู่แค่ผิวๆผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับพื้นเพลินอะไรสวยหมดนะครับผม การันตีว่าไม่จมน้ำแน่นอนนะครับ สบายใจได้นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ทำความสะอาดดีเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับเดี๋ยวคันนี้ใช้ผ้าเช็ดเอานะครับใช้ผ้าเช็ดเอาเนื่องจากว่า ล้างแล้วกลัวไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมโอเคแนวหลังคาสวยนะครับไม่ชนไม่คอไม่คว่ำนะครับผมนี่นะแนวหลังคา นะครับเสาบีนะครับสวยหมดนะครับเสาบีฝั่งนี้ก็สวย โอเคเสาเอฝั่งนี้นิดนึงนะครับเสาเอสวยหมดนะครับสวยหมดโอเค เสาซี เสาซีสวยนะครับผมแนวหลังคาด้านหลังสวยนะครับผม โอเค ด้านหลังจริงๆสวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับนี่สวยหมดเนาะโอเค ฝั่งนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าผมให้เขาเก็บสีอ่างยางอะไหล่นะครับเพราะว่ามันเป็นดอกสนิมนะครับผมก็เลยให้เขาเก็บสีหมดเลยเวลาเราเก็บเราก็ต้องเก็บทั้งชิ้นนะครับผมโอเคก็เกิดจากอะไรเกิดจากน้ำนี่น้ำเข้าไฟท้ายนี่ เห็นไหม <laughs> รถใครสายจอดระวังไว้นะครับนี่เห็นไหมเห็นรอยไหม รอยน้ำเนี่ยฮะนะครับเข้ามาทางนี้เลยนะครับแล้วก็พี่เจ้าของแกไม่ได้ใช้รถนานนะครับไม่ได้ใช้รถนานก็เลยทำให้ น้ำมันขังอยู่นะครับผมก็ รถจอดก็ดีอย่างนะครับ วิ่งเยอะก็อีกอย่างหนึ่งนะครับโอเคคันนี้เบาะสวยนะครับผมเอาด้านล่างไปหุ้มใหม่นะครับเนื่องจากว่ามีปีแตกนิดเล็กน้อยนะครับตอนคันนี้ต้องคีบราคาเพราะว่า ถ้าทำเยอะครับมันจะขายไม่ได้นะครับผ้าหลังคาได้ประมาณสัก 80% นะครับอาจจะมีคราบฝังลึกบางจุดที่เอาไม่ออกส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับเกิดจากอะไรเกิดจากนิ้วมือเราเนี่ยนะครับเปิดปิดแผงบังแดดแล้วเลอะมากนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะโอเคเบาะสวยด้านหลังนะครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แผงลำโพงหลัง อันนี้ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ไม่กล้าทำแรงนะครับกลัวขาด ก <laughs> ลัวขาดนะฮะซักเข็มขัดนิรภัยฝั่งคนขับให้นะครับเข็มขัดอะผมไม่ค่อยกล้าซักเท่าไหร่นะครับก็เลยซักให้ฝั่งเดียวเพราะว่ากลัวมอเตอร์มันติดไม่ใช่กลัวกลไกมันติดนั่นแหละฮะโอเคประมาณนี้นะครับแผงประตูก็เรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะมีคราบฝังลึกบ้างบางจุดนะครับคือด้วยปีของตัวรถนะครับเราทำหนักมากไม่ได้ใช้น้ำยาแรงมากก็ไม่ได้นะครับมันจะมีข้อจำกัดหลายอย่างหลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ้ยไม่ตั้งใจซักหรือเปล่าคือไม่ใช่นะฮะคือเรามองแล้วว่าถ้าเราทำแรงกว่านี้เนี่ย โอกาสที่อุปกรณ์จะเสียหายครับมันมีเยอะแล้วอุปกรณ์พวกนี้เวลาเราไปซื้อเขาอ่ะบางทีพลาสติกชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย200 บาทอย่างเงี้ยฮะ200 บาทสมมติว่า5ชิ้นเนี่ยก็1,000ละมันก็รวมๆกันมันก็เยอะอยู่นะครับผมเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ว่าต้องอาจจะทำให้แบบบางจุดเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับคันนี้ผมไม่ล้างห้องเครื่องนะผมแจ้งก่อนนะครับเพราะว่ารถปีเก่าแล้วการล้างเป็นผลเสียมากกว่าผลดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะพยายามใช้ผ้าเช็ดๆให้แต่งๆให้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ครับผม
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me.
สั่งแบตลูกใหม่มาให้จาก Shopee นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ดีไหมนะเพิ่งสั่งครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูนะครับเห็นเขาบอกว่า อายุการใช้งานนานนะ <laughs> โอเคแล้วไม่ต้อง turn แบตด้วยนะครับได้แบตลูกเก่าเก็บไว้ก็เดี๋ยวผมลองใช้ดู
People who are have-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.
ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยว ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมีเพิ่มเติมก็คือ จะเปลี่ยนกรองอากาศให้ใหม่นะครับอันนี้ไม่ไหวละ แต่เป็นแบบเล็กเดี๋ยวผมต้องไปสั่งใหม่นะฮะหัวเทียนไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับพอดีเพื่อนผมแกน่าจะใช้หัวเทียนแบบอย่างดีเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ารถใช้น้อยก็เลยยังใหม่มากนะครับผม เปลี่ยนคิ้วให้แล้วนะครับคิ้วรีดน้ำนะครับคิ้วข้างกระจกคิ้วประตูอะไรแล้วแต่ใครจะเรียกเปลี่ยนฟิล์มให้แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นค่าใช้จ่ายไว้ให้นะครับว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดีอย่างการสั่งออนไลน์มันมีผลนะครับก็เลยพยายามสั่งอะไรเทียบหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อมาลองใช้ดูนะฮะงานของร้านนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับ ขัดไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดนไป800 บาทนะครับผม อะไหล่เพิ่มเติมของ Vios มาแล้วนะครับนะจริงๆมีหลอดไฟหน้าอันนึงด้วยผมสั่งเปลี่ยนไปแล้วนะครับสั่งกรองอากาศมาให้ใหม่เดี๋ยวรอบนี้ขอลองแบรนด์นี้ดูหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ อยากจะลองหลายๆแบรนด์เนาะจะได้พิสูจน์ได้ว่าคุยได้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับผมแล้วก็ สั่งฝาปิดกระปุกพักน้ำมานะครับผม แล้วก็อันนี้สั่งมา offer พิเศษให้นะครับแต่จริงๆอ่ะถามว่ารถมีอาการมาเล็กน้อยแล้วแหละนะครับแต่ทีนี้ประเด็นคือผมอ่ะเสียดายนะครับเสียดายอะไรคือเสียดายเพลานะครับ เพิ่งทำไปนะครับเพิ่งทำไปทีนี้เนี่ยผมอ่ะเอารถอ่ะไปลองขับในระยะเวลาหนึ่งละรอให้หมดประกันเกียร์ก่อนนะครับคือเวลาเราซื้อเกียร์เชียงกงอ่ะเชียงกงเขาจะมีการรับประกันให้นะครับผมก็อยากจะขับให้จนถึงที่สุดก่อนนะครับทีนี้พอขับไปขับมามันเกิดปัญหาแหละแต่ว่ามันยังไม่หนักนะครับแบบเบาๆเลยเวลาเราเลี้ยวอ่ะมันอาจจะมีเสียงกุ๊กๆเบาๆนะครับคือมันเป็นอาการเริ่มต้นนั่นแหละแต่ว่ามันเบามากนะครับถ้าไม่จับอาการจริงๆไม่รู้นะครับไม่รู้ก็เลยเราอยากจะ ทำให้ลูกค้าแหละแต่ทีนี้มานั่งนึกดูคุยกับช่างโอ้เสียดายครับพี่เพิ่งทำไปเลยนะครับ อาการมันมาออกพอดีเพิ่งเปลี่ยนยางหุ้มเพิ่งอาจจะระบีเพิ่ง service ไปนะฮะ ก็เลยอย่างนี้ตัดสินใจว่าเดี๋ยวสั่งหัวเพลาตัวนอกมาให้2อันเลยนะครับให้2อันเลยนะครับให้ติดรถไว้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ยใช้อันเก่าให้เสื่อมสภาพให้พังก่อนนะครับผมแล้วค่อยเปลี่ยนละกันนะครับอันนี้คือดูแลให้เพิ่มเติมแล้วกันนะยังอันเก่ายังใช้ได้อีกนานคือถ้าไม่ได้หักสุดจริงๆอ่ะคือแทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับมันจะดังลั่นกุ๊กกุ๊กเบาๆเท่านั้นเองนะครับมันเป็นอาการเริ่มต้นที่ผมมาดันจับอาการได้ทันทีนะครับก็เลยอยากจะทำให้ลูกค้าก่อนนะครับไม่อยากว่าเดี๋ยวลูกค้าไปเสียกลางทางอะไรทั้งที่ตัวเองโฆษณาว่าทำช่วงล่างไปเยอะแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากให้ลูกค้ามองผมแบบนั้นนะครับเพราะบางอย่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายบางอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่อายุของตัวรถมาประกอบด้วยนะครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ Vios Gen 1 ปี 05 คันนี้นะครับคันนี้เป็นรุ่นเกรดกลางหรือรุ่น E นะครับผมที่ต้องบอกกันว่ากึ่งๆจะมาเป็นเกือบจะ restore แล้วแหละนะครับผมโอเคแต่อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะเนื่องจากว่าอุปกรณ์บางอย่างยังเป็นของเดิมอยู่นะครับตัวนี้สภาพสีโดยภาพรวมนะครับ 80-90% นะครับผมเอาไปใช้มาประมาณสัก 1 เดือนละนะครับแล้วก็อาจจะมี defect after ละมาในระดับหนึ่งแต่ก็พยายามค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไขไปนะครับเนื่องจากว่ารอให้ประกันเกียร์หมด 30 วันนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มั่นใจแล้วนะครับว่ารถค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับไฟหน้าขัดมาให้แล้วนะครับพอดีผมอ่ะล้างเครื่องยนต์นะครับเลยทำให้มีไอน้ำเนี่ยเข้าไปบริเวณไฟหน้านะครับอันเนี้ยยังไม่ได้ไล่ความชื้นออกให้นะครับก็ต้องแจ้งลูกค้าไปตามความเป็นจริงนะว่ามีน้ำเข้านะครับผมเดี๋ยวจะแก้ไขให้เท่าที่ทำได้นะครับผมโอเคตัวรถติดฟิล์มมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว fitment เป็น fitment โรงงานทั้งหมดนะครับผมพอดีผมมีล้อกับยางเก่าอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่ยังคงสภาพได้ดีอยู่ก็เลยเอามาใส่ให้นะครับไม่ได้บวกเข้าไปใน cost ของต้นทุนราคารถโลโก้ด้านท้ายอ่ะผมมีให้นะครับแต่ผมไม่ได้แปะผมว่าดูสะอาดสะอ้านตาดีนะครับผมแล้วก็มีเปลี่ยนไฟท้ายฝั่งขวาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าเห็นจาก story อยู่แล้วนะครับมีกันสาดเดิม ที่ เจ้าของเก่าที่เป็นเพื่อนผมอ่ะเขาติดมานะครับผมไม่ได้ติดไปให้เนาะให้ลูกค้าตัดสินใจดูว่าจะติดไหมเพราะว่ากันสาดก็มีแอบซีดไว้แล้วแหละนะครับแต่ว่าผมอ่ะ ไล่กาว 3M ให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเรื่องชนหนักอ่ะ body คันนี้ไม่มีอันนี้การันตีได้นะครับแต่ก็จะแบบเฉียวซ้ายเฉียวขวาจะตามที่ลูกค้าเห็นจาก story แหละแล้วก็ด้านท้ายอะครับบริเวณหลุมยางอะไหล่ก็เก็บสีไปนะครับเนื่องจากว่ามีรอยดอกสนิมขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าจอดนานแล้วเขาก็ปล่อยให้น้ำเข้าไปนะครับผมภายในสวยแน่นอนนะครับทำ car spa ให้ได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างด้วยเรื่องของอายุรถนะครับอาจจะทำได้ประมาณสัก 70-80% นะครับแต่รับประกันว่าไม่น้อยหน้าใครแน่นอนได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับคันนี้นะครับเดินตะเข็บตัดแดงด้วยนะอันนี้เป็นความยากอย่างหนึ่งเพราะว่าเวลาเราเก็บเราเก็บยากนะก็เลยขออนุญาตเก็บแค่ตัวปีกเบาะไปนะครับที่ว่าเป็นตำหนิเนาะคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับบอกเลยว่าแอร์เย็นมากถึงมากที่สุดนะครับผมเลขไมล์โชว์อยู่ 250,000 กิโลเมตรนะครับก็ 50-50 นะครับใจผมก็ไปทางแท้ซะเยอะกว่านะครับเพราะว่าเพื่อนผมอ่ะเขาก็ดูรถเป็นนะครับแล้วก็ตอนที่เขาไปซื้ออ่ะแกซื้อผ่านไฟแนนซ์ซื้อเต็นท์มาเหมือนกันนะครับทางเต็นท์ก็รับประกันว่าเป็นไมล์แท้นะครับผมแต่ว่ากันที่สภาพรถดีกว่านะครับเพราะว่ารถอายุขนาดนี้แล้วนะครับเลขไมล์ก็แค่องค์ประกอบหนึ่งคันนี้ห้องเครื่องยนต์โครงสร้างสวยหมดนะครับขออนุญาตล้างนะครับเพราะว่าเห็นละอีกนิดนึงนะจะได้ดูดีขึ้นนะครับก็เลยทำให้แบบมีไอ้น้ำเข้าบริเวณไฟหน้าหน่อยนะครับเพราะว่าใช้น้ำแรงดันสูงฉีดเข้าไปนะครับผม service ของเหลวให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับผมคันนี้ ในส่วนของเกียร์นะครับยกเกียร์มือ 2 เชียงกงสภาพดีมาให้นะครับแต่ว่าตัวเกียร์ครับเป็นเกียร์ของ Vios Gen 2 เนาะเพราะว่าผมหาเกียร์ของ Vios Gen 1 ไม่ได้นะครับก็อาจจะทำให้อัตราทดตีนต้นเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเนื่องจากอัตราทดตีนต้นของ Vios Gen 2 เนี่ยจะทดจัดกว่า Vios Gen 1 นะครับแต่ก็เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะครับในแง่ของการใช้งานก็จะจัดจ้านขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดในแง่ของคนที่ขับในเมืองเนี่ยด้วยความว่าที่ว่าอัตราทดตีนต้นเยอะขึ้นนะครับเขาอาจจะปูดปาร์ตเป็นพิเศษหน่อยนะครับอาจจะทำให้พฤติกรรมการขับขี่เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเก็บช่วงลงช่วงล่างไล่ของเหลวให้หมดเลยนะครับสำหรับคันนี้และบทสรุปของ Vios Gen 1 Minor Change ปี 05 คันนี้นะครับผมคือต้องบอกว่า ในราคา 99,000 บาทเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่แพงมากนะสำหรับปี 05 Gen 1 นะครับผมแต่ถ้าลูกค้าดูรายละเอียดที่ผมทำนะครับแล้วลูกค้าหารถที่ถูกกว่าทำได้ถูกกว่าผมลูกค้าไม่เหมาะกับคันนี้นะครับผมต้องแจ้งก่อนนะครับแต่ถ้าลูกค้ามองแล้วว่าโอเคไม่ต้องไปทำเองนะครับคันนี้ผมทำให้ดูนะครับมี story ให้ชมนะครับทำอะไรไปบ้างทำให้เห็นจริงๆนะครับผมและคันนี้ผมทำให้เพื่อนผมจริงๆนะครับเพราะว่าให้นึกภาพรถปีเก่าอะครับอ่ะยังไงเนี่ย เวลาเรายกขึ้นนะครับเวลาเราจะเริ่มทำอะไรครับมันไม่มีละเสียเป็นบางจุด2จุดไม่มี <laughs> จริงๆนะครับเวลาอย่างช่วงล่างอย่างเงี้ยยกขึ้นมาเท่านั้นแหละครับโอ้โหถึงกับร้องกับช่างเลยเต็มระบบอีกแล้วนะครับผมคือปีเก่าก็ต้องทำใจนะครับผมมันก็เสื่อมไปตามอายุแล้วยิ่งความครั้งเนี้ย เป็นรถสายจอดด้วยนะครับคือจอดอยู่หน้าบ้านตากแดดตากฝนนะก็บอกกันตามความเป็นจริงนะครับผมรถจอดจะโทรมกว่ารถขับใช้งานทุกวันผมต้องแจ้งแบบนี้นะครับจอดอยู่ตั้งแต่ปี 67 นะครับกี่ปีอะ ตีสัก2 ปีอะครับที่พี่ผู้หญิงแกได้รถคันใหม่แล้วแกไม่ได้ขับคันนี้เลยไม่เหลียวแลเลยนะครับตอนที่ไปดูรถอ่ะนะถ้าลูกค้าเห็นจาก story อะครับคือจอดอยู่หน้าบ้านตรงนั้นเลยนะครับขายก็ขายไม่ได้ขายก็ไม่ได้ราคานะครับเพื่อนผมเขาก็ไม่รู้ทำไงจอดตรงนั้นแล้วเป็นหัวมุมถนนด้วยเขาก็โดนทางนิติบุคคลตำหนิมานะครับว่าเอ้ยให้ขยับรถออกนะผมก็เลยว่าอาสา ที่จะปลุกจะปั้นรถคันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็โอเคตัวเลขที่ทำนะครับ ลูกค้าอาจจะมองว่าเฮ้ยผมเป็นพ่อพระหรือเปล่าทำเอาคอนเทนต์นะครับขาดทุนแต่ผมอ่ะ รักษามิตรภาพของเพื่อนไว้นะครับแล้วก็เพื่อนผมก็พาไปจัดทริปมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยโอเค happy กันทุกฝ่ายนะครับแต่ยังไงเนี่ย ก็ต้องขอตัวเลขที่จ่ายไปคืนกลับมาบ้างนะครับผมก็ขออนุญาตขายที่ 99,000 บาทนะครับผมโอเคแล้วก็ฟรีในเรื่องของค่าโอนให้เลยครับลดต่อภาษีให้ถึงปี 69 แล้วสบายใจได้นะครับผมก็ผมลองใช้มาประมาณสักน่าจะ 26 วันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ไม่ติดปัญหาอะไรละนะครับผมก็จะมีแค่ในส่วนของตัวเพลานั่นแหละครับที่เริ่มออกอาการแต่ว่ามันเล็กน้อยนะครับ เสียดายนะครับเพิ่งทำไปเนาะก็เลยเอาสำรองให้ลูกค้าติดไว้ละกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครกำลังหา รถคันหนึ่ง ที่งบไม่เกินแสนนะครับทนอะไหล่ถูกซ่อมง่ายนะครับผมและที่สำคัญคือหน้าตาก็ยังดูดีอยู่ยังไม่ตกยุคนะครับลองดูคันนี้ไว้เป็นทางเลือกนะครับไม่ใช่รถที่ถูกผมบอกก่อนนะ ในตลาดมีถูกกว่านี้แต่ถ้าลูกค้าลองคำนวณแล้วว่าถ้าซื้อรถถูกไปเก็บงานนะครับถ้าเก็บแล้วมีแนวโน้มว่าจะแพงกว่าที่ผมเก็บซื้อคันนี้ดีกว่านะครับไม่ต้องเสียเวลาเก็บเชื่อผมขนาดผมมีช่างของตัวเองเป็นคนในวงการ toyota นะครับยังโดนขนาดนี้เลยเนาะอย่างยกเกียร์อย่างเงี้ยถ้าลูกค้าไปยกเองเนี่ยผมมั่นใจว่าตัวเลขที่ลูกค้าจ่ายเนี่ยเกินกว่า 20,000 แน่นอนนะครับอันเนี้ยโอเคแหละน้ำมันเราก็ยังพอหาได้ไม่แพงมากนะครับผมเราก็ยังอาศัยเพื่อนฝูงเนาะ ได้เกียร์ที่ราคาไม่แพงมากนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมลองดูคันนี้ไว้พิจารณานะครับรถจอดอยู่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเข้าชมรถคันนี้ขอความกรุณานัดผมล่วงหน้านิดนึงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ